كان المدى أشواق حتى كساه الندى، والقلب قد أرضاك يا رب حين اهتدى، يا رب حين اهتدى. يا منزل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ การทำอามัลอิบาดะห์ ที่เราเรียกทับศัพท์แล้วเราได้ยินกันมาตั้งนานแล้วก็คือการทำอามัลอิบาดะห์มันเป็นคำสองคำอามัลอิบาดะห์ กับอีกคำหนึ่งที่เราได้ยินคำว่าอามัลที่สอและ มันคืออะไรมันมีความหมายว่าอย่างไร อามัลคือการปฏิบัติอิบาดะห์คือการทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้แนวทางกับเราที่จะเรียกว่าเราเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกทุกความดีที่อัลลอฮฺทรงพึงพอพระทัยนั่นคืออิบาดะห์ ดังนั้น เราได้ทำความดีงามอามัลที่ซอและห์ อามัลที่ซอและห์เช่น ในเดือนรอมฎอน เราจะมีการหยิบอัลกุรอานมาอ่าน ในเดือนรอมฎอนเราจะมีการทำอาหารและไปเลี้ยง คนที่อะไรครับยากจน ในเดือนรอมฎอนเรามีส่วนกับการที่จะให้เงิน กับการที่จะไปเลี้ยงละศีลอดกับคนที่อะไรครับมาร่วมละศีลอดที่มัสยิด หลังจากเดือนรอมฎอนเราเห็นคนยากจนเดินมาขอ ที่เราเรียกกันว่าเดินขอซอดาเกาะห์เราก็ให้ เราเห็นเด็กๆที่เดินในวันอีดเราก็หยิบเงินให้ นั่นเป็นแนวทางนั่นเป็นแบบอย่างที่บอกว่าเราทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นอามันที่สอนแหละ เราทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการกระทำที่ดีๆและการกระทำที่ดีนั่นมันก็ไปสู่การที่เราจะถูก จำกัดหรือถูกระบุว่าเราเป็นคนหนึ่งที่มีอิบาดะห์ ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาสำหรับเราก็คือว่าวันนี้ เราจะได้ยินได้ฟังกันก็คือว่า มุสลิมเริ่มมีความรู้สึกที่ทำอะไร ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เหมือนกับคล้ายๆว่าถึงฤดูถึงเทศกาลเราจะมีการกระตือรือร้นกัน เราคุยกันถึงอาเซียนแล้วนะ อาเซียน ในประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา การละหมาดในยามค่ำคืนในเดือนรอมฎอนที่ออกจากบ้านไปมัสยิดเนี่ยต่างกัน คน มุสลิมไทย วันแรกของการ ประกาศเริ่มต้นของวันที่หนึ่งเดือนรอมฎอนเนี่ย เราจะเห็นว่ามุสลิมที่บางคนไม่เคยไปมัสยิดกับการละหมาดอิชาเนี่ยนะ เพียงแต่วันนี้ประกาศว่าเห็นเริ่มแล้วครับแต่งตัวหยิบเสื้อหยิบสโรงใส่โต๊ะใส่หมวกไปละหมาดที่มัสยิด เพราะอะไร มาแล้วเดือนรอมฎอนมาแล้วอาลันวะซาลันยารอมฎอนยินดีต้อนรับเดือนรอมฎอนด้วยกับการไปละหมาดที่มัสยิด คืนที่หนึ่งไปคืนที่สองเริ่มแต่งตัวดีขึ้นเพราะใช่แล้ว วันแรกอาจจะเตรียมตัวไม่ทัน วันที่สองใช่วันที่สามใช่ แล้วมันอยู่ไปสักพักหนึ่งประมาณสักสิบวันเนี่ยมันจะแผ่ว จากคนที่ว่าเต็มมัสยิดจะเหลือสักประมาณ สองในสาม แล้วก็ไปกลางๆมันจะเหลือสักประมาณครึ่งๆอ่ะ แล้วไปเริ่มอีกทีนึงประมาณค่ำที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าแล้วไปแน่นอีกทีค่ำยี่สิบเจ็ด อันนี้ภาพโดยภาพนะครับโดยภาพรวมของคนมุสลิมไทย แตกต่างกันกลับกัน เพื่อนบ้านของเราที่บอกว่าเป็นประเทศที่รัฐบาลเป็นมุสลิมผู้นำเป็นมุสลิมเช่นบรูไน เช่นมาเลเซีย นะครับหรือสิงคโปร์ที่บอกใกล้เคียงกับมาเลเซียกับบรูไนเนี่ย เขาจะมาฮือเลยครับฮือสิบวันแรกสิบคืนแรก คนจะแน่น มากันเต็ม แต่สิบคืนสุดท้ายที่บอกน่าจะเป็นบรรยากาศของการที่เรียกว่าสิบคืนสุดท้ายน่าจะมีคืนไลลาตุลกอด ที่เราได้รู้ได้รับทราบกันเนี่ย เขาหาย จะบอกว่ามัสยิดใหญ่ๆของประเทศของเขา ก็ไม่มีคน เอาคนหายไปไหนหมด เอาไปมัสยิดเล็กๆเพราะหมู่บ้านประเทศของเขามีมุสลิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า ก็ไม่เยอะ เขาให้ความสำคัญกับสิบวันแรกเหมือนเทศกาลมาครับ แล้วสิบคืนสุดท้ายเขาใช้วิธีว่าไปทำอาหาร เลี้ยงละศีลอดที่บ้าน สั่งอาหารจากโรงแรมมา จากห้องอาหารมา แล้วเสร็จแล้วก็อะไรครับทานเสร็จแล้วก็ ละหมาดที่อะไรครับบ้านคนนั้นที่เป็นเจ้าภาพ ตั้งบุฟเฟ่ แต่ไม่ต้องใช้โต๊ะนะบุฟเฟ่ของเขาไม่ต้องใช้โต๊ะเขาใช้บุฟเฟ่วางสัก สองสาม จุดแล้วเสร็จแล้วเก้าอี้ก็อะไรครับวางล้อมรอบและทุกคนก็กินด้วยกับอะไรอยู่บนเก้าอี้แหละไม่มีโต๊ะ ผมก็มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องตักกับข้าวหลายอย่างตักเฉพาะที่ทาน แต่เขา ให้เหตุผลว่าในสิบคืนสุดท้ายแต่ละบ้านก็อยากที่จะอะไรทำความดีงามที่เรียกว่าเป็นอามันที่ซอและเป็นอามันที่เป็นอิบาดะห์ แต่มันดึงคนออกจากมัสยิดหมดเลยอะ มาอยู่ที่ไหนมาอยู่บ้านนี้วันนี้บ้านในกอวันนี้บ้านในขอแล้วเขาไม่ได้ทำบุญให้คนตายไม่ได้ทำบุญอะไรแต่เขาบอกว่าวันนี้บ้านนี้ทำคอต่ำกุรอาน คอตามกุรอานก็คือเจ้าของบ้านอ่านกุรอานจบแล้ว อยากที่จะอะไรครับคอตามกุรอานโดยมีเพื่อนมาร่วมให้กำลังใจมาร่วมทำอามัลอิบาดะห์กันก็อ่านวัดดูฮาแล้วเสร็จแล้วก็ดูอาแล้วละหมาดมักริบพร้อมกันก็ทานอาหาร เสร็จแล้วอาหารที่ทานเหลือก็อะไรครับมีถุงให้ หยิบเลยใครจะหยิบอะไรใครจะเอาขนมใครจะเอาแกงใครจะเอาข้าวไปทานต่อที่บ้านเขาไม่ว่ากัน ถือว่าอะไรครับเขาเอามาเลี้ยงแล้วเชิญหยิบตามสบาย อันนี้เป็นบรรยากาศของใครของอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านของเรา สิบคืนแรกคนเยอะสิบคืนสุดท้ายคนน้อยบ้านเราประมาณสัก ห้าหก คืนแรกเยอะแล้วก็ไปแผ่วตรงกลางไปเยอะอีกทีหนึ่งตอนหลังจาก ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ไปแล้ว เห็นไหมครับต่างกัน แต่คนอาหรับไม่ คนอาหรับตะวันออกกลางจะเห็นได้ว่า ช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้าสิบคืนสุดท้ายคนไทยจะไม่ค่อยไปอุมเราะห์ที่มักกะ เพราะอะไรครับ คนอาหรับเขาก็จะไม่มาในช่วงสิบวันแรกสิบคืนแรก สิบคืนกลางเขาก็ไม่มาเขาจะมาเทกันคืออะไรครับจองโรงแรมอยากที่เราเคยเช่าห้องเนี่ยที่ ก่อนเดือนรอมฎอนสมมติห้องคืนละ ห้าพัน เดือนรอมฎอนสิบคืนสุดท้ายห้องจาก ห้าพัน กลายเป็น ห้าหมื่น ได้ <coughs> เรามีปัญญาที่จะไปเช่าอยู่กันไหมครับ <coughs> เราบอกเรามีเงิน แต่กล้าที่จะไปใช้แบบนั้นไหม ไม่กล้า โอ้โห เขาไปกันแสนหนึ่งว่าแพงแล้วอุมเราะห์นี่ไปเจอห้องอย่างเดียวคืนละห้าหมื่นเนี่ยมันคงไม่ใช่มั้ง แล้วคนอาหรับเขาก็บอกแล้วว่าคนซาอุดีที่อยู่ในนั้นที่เป็นเจ้าของตึกก็บอกว่า รายได้ของเราก็ได้จากตรงนี้แหละ ช่วงสิบคืนสุดท้ายขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ดสมมติ หนึ่งหมื่น ขึ้นเป็น สองหมื่น ขึ้นเป็น สามหมื่น ค่ำยี่สิบเจ็ดอาจจะถึงแสนห้องเดียวนั่นแหละ เนี่ยคือรายได้ของเขา ไม่ต้องเช่าทั้งปีไม่ต้องมีคนมาทั้งปีแต่เขาจะได้จากสิบคืนสุดท้าย แล้วไปได้อีกทีคือช่วงอะไรครับวันวกูฟวันอาราฟะห์ที่คนต้องมาทุกคนต้องมาอยู่ที่ไหนนครมักกะ เนี่ยริสกีที่อัลลอฮ์ให้กับคนไหนกับคนชาวมักกะ แต่วันนี้ เราก็เห็นแต่ละมุมมองจุดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ที่บอกว่าคนแรกให้ความสำคัญกับสิบคืนแรกคนที่สองให้ความสำคัญกับอะไรครับสิบคืนสุดท้ายถ้าตะวันออกกลางจะเป็นประเทศในอาหรับเนี่ย เขาจะจองและคนอาหรับซาอุดีเองเขาก็จะจองโรงแรมแล้วกันนะครับขอให้ได้มาอยู่ในดินแดนที่ดีที่สุดในสิบคืนสุดท้ายโดยเฉพาะค่ำยี่สิบเจ็ด แล้วท่านลองดูครับเวลาเขาถ่ายรูปออกมาที่มัสยิดที่ฮารอมมักกะเนี่ยนะ ค่ำคืนที่ถ่ายรูปแล้วสวยที่สุดก็คืออะไรค่ำคืนที่ยี่สิบเจ็ดเต็มแล้วก็แน่น ทุกคน เอติกัฟทุกคนจะอยู่ตรงนั้นโดยเฉพาะละหมาดตะเราะเวียห์กับละหมาดกิยามุลเลน ตะเราะเวียห์คือหลังละหมาดอิชาแล้วเขาไม่ละหมาดวิเตส แต่หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วเขามีละหมาดอีกแปดเขาเรียกละหมาดกิยามุลเลนบางคนเรียกละหมาดตะฮัจญุดบางคนบอกนอนก็ไม่นอนเขานับเป็นกิยามุลเลนแล้วหลังจากนั้นก็ละหมาดวิเตสปิด ภาพตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นความสำคัญที่บอกว่าคนอาหรับเขาจะให้ความสำคัญกับสิบคืนสุดท้าย แล้วก็มากันแน่นบ้านเราก็มีในบางจังหวัดในบางมัสยิดที่เริ่มมีการอะไรไปเอียติกัฟอยู่ที่มัสยิดเลย แยกผู้ชายแยกผู้หญิงแต่ก็มีบางกลุ่มที่บอกว่าผู้หญิงไม่ต้องมายังไงก็อยู่บ้านอยู่บ้านแต่ในกุรอานก็ไม่ได้ห้ามที่บอกว่าไม่ให้มาแต่ในอุลามะคำสอนถ้าจะมาต้องปลอดภัยจากฟิตนะห์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา เราเคลียร์ประเด็นและคุยกันให้ดีเนี่ยมันก็จะรู้ว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้ แต่อย่าไปสร้างความสับสนจนกระทั่งว่าผู้หญิงไม่ต้องมา คือถ้ามัสยิดปุ๊บผู้หญิงไม่ต้องมา อันนั้นก็คงไม่ใช่ นะครับอันนี้คือต้องบอกว่ามีตัวบทมีหะดีษมีแล้วเสร็จแล้วลองมาดูเหตุผลจากมุฮัดดิซีนคนรายงานหะดีษ แล้วก็มาดูอุลามะที่เขามีความรู้ในเรื่องกุรอานกับหะดีษเขาวางฮุกกลมไว้ว่าอย่างไร ใครที่ควรจะไปกับใครที่ควรจะไม่ไป นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเก็บตกมาจากอะไรภาพของบรรยากาศเดือนรอมฎอน สิ่งที่ผมจะ ขอปรึกษา หาความคิด กับตัวเราเองเพื่อจะเป็นการอิสลาห์ปรับปรุงตัวเราเองเนี่ย อายะห์กุรอานที่บอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวได้ทรงบอกกับพวกเราในซูเราะห์ฟาติรอายะห์ที่ยี่สิบเก้า อินนัลลซีนะยัตลูนะกิตาบัลลอฮิวะอะกามุสศอลาตะวะอันฟะกูมิมมารซักนาฮุมซิรรวะอะลานิยะตันยัรญูนะติญาเราะตันลันตะบูร อัลลอฮ์เริ่มต้นด้วยกับคำว่าอะไรครับอินนัลลซีนะยัตลูนะกิตาบัลลอฮ์คนที่อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ วะอะกามุสศอลาและเขาก็ดำรงละหมาดวะอัมฟะกูมิมมารซักนาฮุมซิรรอนวะอะลานิยะและคนที่ได้ใช้จ่ายไปจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานมาให้ก็คือริสกีเนี่ยซิรรอนวะอะลานิยะทั้งที่ลับและที่เปิดเผยเนี่ย ยัรยูติจารตันลันตะบูรเขาต้องการที่อะไรครับ ทำการค้าเพื่อที่ต้องการจะอะไรหวังผลบุญหวังผลกำไรที่จะไม่มีการขาดตกบกพร่องและจะไม่มีการอะไรครับเอ่อ เขาเรียกอะไรนะไม่ขาดทุนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าเราในฐานะที่เป็นมุสลิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เราเนี่ยกับการที่จะบอกว่าอัลลอฮฺไม่ได้ใช้เราให้อ่านกุรอานในเดือนรอมฎอนนะ อัลลอฮฺไม่ได้ให้เราเป็นเทศกาลว่าอ้าวเดือนรอมฎอนมาแล้วมาหยิบกุรอานอ่านกันที่เรียกว่าเราจะทำอามัลที่ซอและในเดือนรอมฎอนอย่างเดียวไม่ใช่ ที่ผมบอกว่าชวนคุยชวนปรึกษาชวนทบทวนตัวเราเองสิครับว่าวันนี้เมื่อหมดเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยเราหยิบกุรอานอ่านกันหรือเปล่า กุรอานไม่ใช่ลงในเดือนรอมฎอนแล้วก็อ่านเฉพาะในเดือนรอมฎอนนะ แต่อัลลอฮ์ใช้ในอายะนี้อัลลอฮ์ใช้คำว่าอินนัลลซีนะยัตลูนะยัตลูนะเป็นฟีลมุฎอริที่บอกว่ากำลังอ่านจะอ่าน แต่เวลาไปพูดถึงละหมาดว่าอะกอมุสศอละห์เขาได้ดำรงละหมาดว่าอัมฟะกูแล้วเขาได้อะไรได้ใช้จ่าย ทำไมใช้คนละกิริยา ทำไมใช้คนละฟีอิล แต่ที่สำคัญที่สุดยัรยูนะติญารอตันลันตะบูร คนที่กำลังอ่านอัลกุรอานนั่นหมายความว่าเขากำลังสนทนากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วชีวิตเราวันนี้เนี่ยใครคือคู่สนทนาเราที่ดีที่สุด ในกอ หรือในขอหรือในคอ มันไม่มีใครที่จะมีความจริงใจกับเรามาก คนที่รักเราไม่มีใครรักเราจริงๆนะไม่มีใครรักเรามากกว่าคนที่เป็นแม่กับคนที่เป็นพ่อเราหรอก เขาอาจจะดุ เขาอาจจะตำหนิ บางคนอาจจะบอกพ่อด่าบางคนบอกย่อด่าบางคนบอกแม่ด่าบางคนบอกมะบ่น ให้ลูกพูดยังไงแต่สุดท้ายคนที่รักรักจริงๆเนี่ยนะ มันก็หนีไม่พ้นกับคนที่เรียกว่าอะไรคนที่เป็นแม่กับคนที่เป็นพ่อ แล้ววันนี้ลูกกี่คนที่จะเข้าใจ แต่ถ้าหากว่าเรามาดูตรงนี้ใครล่ะที่จะเป็นคนที่เราสนทนาแล้วมีความสุขที่สุดใครล่ะที่เราเป็น ใครล่ะที่บอกว่าเราเป็นคนที่พูดภาษาหนึ่งออกมาแล้วเรามีความสุขที่สุด พูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษพูดภาษามาลายูท่านคิดว่ามีความสุขไหม แต่ถ้าหากว่าท่านลองพูดสำนวนที่มันมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นอายะห์กุรอานท่านลองอ่านเหมือนเราไม่เข้าใจแต่มันได้พูดเนี่ยมันก็มีความสุขกับการที่เราไม่ต้องไปดินทาใคร ไม่ต้องไปว่าร้ายไม่ต้องไปกล่าวร้ายไม่ต้องไปใส่ร้ายใครด้วย วันนี้ทำไงที่จะให้ชีวิตเราเนี่ยลองมา อ่านกันสิครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราจะอ่านกุรอานวันละกี่อายะห์ ตั้งเหอะ จงตั้ง เป็นแผนจงตั้งเป็นอะไรครับเป็นแผนจงตั้งเป็นกำหนดกับตัวเราเองได้แล้วครับ วันนี้ ฉันจะอ่านกุรอานวันละหนึ่งหน้า เชิญ ไม่ได้ไม่ได้เลยวันนี้ฉันจะอ่านกุรอานวันละหนึ่งบรรทัดเชิญ ให้มันมีคำว่า ปากเราเนี่ยปากเราได้อะไรครับได้อ่านกุรอาน ทำได้ไหมครับ ผมไม่ได้บอกให้อ่านกุรอานวันละหนึ่งยุสผมไม่ได้ชวนให้อ่านกุรอานวันละหนึ่งยุสด้วย ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาลาอิกรอฮะฟิดดีนไม่มีการบังคับอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับเลยนะอัลลอฮ์ให้อิสลามมากับพวกเราอัลลอฮ์ให้นบีมาทำเป็นแบบอย่างกับพวกเราและอัลลอฮ์ก็ให้แนวทางดูเรื่องละหมาด ยืนไม่ได้ใช่ไหมนั่ง นั่งไม่ได้นอน คนนอนไม่ได้ ท่านคิดว่าจะไปไหนอ่ะ เนี่ยคืออิสลามที่บอกว่าให้สิ่งที่ดีที่สุดก่อนยืนละหมาดยืนไม่ได้นั่ง ส่วนนั่งจะนั่งเก้าอี้จะนั่งกับพื้นอันนั้นอัลลอฮฺอาลัมแล้วแต่คนที่เรียนกับครูคนไหนเขาว่ากันไป แล้วเวลาเห็นใครทำอะไรก็ไม่ต้องไป ตำหนิกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการนั่งเก้าอี้ ท่านจะนั่งแบบยืนตักเบสก่อนแล้วก็นั่งหรือท่านจะนั่งเลยท่านไม่ต้องไปขีดถูกขีดผิดว่าใครถูกใครผิดหรอกท่านเรียนกับครูคนไหนมาเอาไว้ท่านได้ละหมาดกันแล้วกันท่านจะรุกัวแบบไหนจะสุญูดยังไงคนทางมัซฮับฮานาฟีสุญูดมีเก้าอี้ข้างหน้ารองเหมือนที่พินเขียนหนังสือของเราบางคนสุญูดแบบอะไรครับอยู่กลางอากาศก็แล้วแต่ ใครเรียนกับใครมาปฏิบัติไป แต่ที่สำคัญคือละหมาดสุญูด คนโซมาเลียเก้าอี้มีไม่นั่งเดินไม่ได้คานด้วยซ้ำไปแต่เวลาสุญูดนี่ครับเหมือนยิมนาสติกเลยขาเขาไม่ดี ก็เขาบอกว่าสุญูดหน้าผากต้องถูกพื้นนั่นเขาหลักเขายึดหลักนั้นสุญูดหน้าผากต้องถูกพื้นคนฮานาฟีบอกฉันสุญูดกับพื้นไม่ได้ฉันเอาอะไรมารองกลางอากาศ แต่ปัจจุบัน สุญูดยังไงก็ได้ไม่ต้องมีอะไรรองก็แล้วแต่ที่ผมต้องบอกว่า ท่านเรียนกับใครมา เอาไปเถอะแต่ห้ามกับการที่จะไปบอกว่าอันนั้นผิดอันนี้ผิด เราเรียนกับใครเราปฏิบัติไปก่อน แล้วถ้าอยากรู้อะไรจริงไปหาคนที่รู้แล้วก็ถามเขาแต่คนนั้นต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมคนนี้ทำงี้คนนี้ทำงี้คนนี้ทำงี้แล้วท่านก็ไปเลือกเอาว่าอิสลามอันไหนที่สะดวกสำหรับท่านกับการทำอิบาดะห์ในเรื่องของฟิก ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้จึงบอกว่า เรา ไม่ต้องไปฟันธงว่าคุณต้องอ่านกุรอานวันละยุส แต่ผมขอและผมเชิญชวนว่าวันนี้เนี่ยทำยังไงจะให้มือเราเนี่ยมือเราเนี่ย <coughs> ได้หยิบกุรอาน <coughs> มาอ่านวันละเท่าไหร่ บางคนมีโทรศัพท์ เปิดกุรอาน อ่านวันละหน้าก็อ่านไป บางคนบอกฉันอ่านไม่ได้ฉันค่อยๆสะกดฉันอ่านวันละบรรทัด ผมชอบแนวทางของ <coughs> อุสตาดคนหนึ่งคนไทยที่ไปเปิดสอนอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย เด็กจะมีพฤติกรรมในอดีตเป็นยังไงเขาไม่สนใจ เขามองว่าเขาจะทำยังไงจะทำให้เยาวชนชะบาบเป็นคนดี เขาใช้วิธีอะไรครับตัรบียะห์ อบรม ตะฮซีบขัดเกลา แล้วสุดท้ายให้อะไรครับนะซีฮัตปลุก ใจให้กลับมารักอัลลอฮ์ ขออ่านกุรอานวันละหนึ่งบรรทัดอย่างน้อย เสร็จแล้วก็อะไรครับเริ่มท่อง หลังจากท่องแล้วเริ่มท่องเนี่ยคือขั้นตอนที่บอกว่าวันนี้ลองถามตัวเราเองสิครับว่าเราอ่านกุรอานสนทนากับอัลลอฮ์หรือยัง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานฮิดายะห์และตอฟิกให้กับพวกเราและขอให้พวกเรานั้นเป็นคนที่ยึดมั่นกับการที่จะอ่านอัลกุรอานและนำแนวทางอัลกุรอานมาใช้ในการดำเนินชีวิตครับ วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
كان المدى أشواق حتى كساه الندى والقلب قد أرضى.